กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวสว่าน molita หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ ขนาดแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ มีแบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ แต่นี้อีกก้อนหนึ่งผมกำลังเอาไปชาร์จแบตอยู่ นะครับ อันนี้เราจะรีวิวเบื้องต้นลักษณะของสว่านโมลิ molita นะครับผมจะบอก นี่เป็นตัวปรับระดับนะครับ เราจะมี แรง torque ได้ สิบแปด ระดับนะครับ แต่ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะเจาะไม้ได้นะครับผม เราจะไปลองเจาะไม้ดูนะครับ แต่ว่าขันสกรูอะไรนี่เบื้องต้นนี่ ได้อยู่นะครับผม จะขันจะเกาะจะเจาะสกรูแต่ว่าต้องเป็นไม้ที่ไม่แข็งมากนะครับ นี่เราจะปรับระดับ ครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์นะครับผม ตัวนี้คลิปนี้เราจะลอง วัดค่าแบตเตอรี่ดูนะครับ ว่ามันตรงตามสเปคที่เขาให้มาไหมนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูรีวิวของคนอื่นก่อนหน้านี้ครับ เขาบอกว่า มันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ จะเป็นบวกลบมากกว่านะครับ ไฟไอ้ตัวนี้ไฟ ไฟ เจาะตัวนี้จะสว่างกว่าตัวก่อนนะครับ กว่าตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับ ผมลองเจาะตอนกลางคืนนี้โอเคอยู่ ตัวนี้ ในส่วนของเรื่องไฟนะครับ ผมจะไม่รีวิวอุปกรณ์ข้างในนะ เพราะมันจะคล้ายๆกันหมด จะมีตัวบล็อก ตัวขัน ตัวเจาะนะครับ ดอกเจาะ นี้เราจะลองดอกสว่านดู ไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อย ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็โอเค ครับ ต่อไปเราจะมาวัดค่าแบตนะครับผม ซึ่งผมชาร์จเต็มมา เต็มประมาณ สอง ชั่วโมงครับ เต็มแล้ว เรามาลองวัดดูว่ามันได้ค่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ลองจิ้มไปดู <laughs> สิ่งที่ได้นะครับ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ส่วนสเปคที่ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ให้ดูกันเอาเองนะครับ ตามภาพนะครับ ผมจะไม่พูดในส่วนนี้ นะครับ ต่อไปเราจะไปรีวิวการใช้งานเบื้องต้นครับ ต่อไปจะเป็นสกรูประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ผมลองเจาะเข้าไปดูนะครับ โอ้เจาะได้ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ ต่อไปจะเป็นสกรูขนาดน่าจะสองนิ้วครับ อันไม้ที่ใช้น่ะน่าจะเป็นไม้เป็นไม้อัดนะครับผม เจาะได้แบบสบายนะครับ ไม่มีปัญหา ส่วนต่อไปจะเป็นลองเจาะไม้หน้าสามดูนะครับ เจาะไปได้ประมาณ ครึ่งนิ้วนิ้วหนึ่งเนี่ยครับผม เจาะลงไปไม่ได้นะครับผม ลองดูแล้ว ลองลองอีกตัวหนึ่ง อันนี้สองนิ้ว เอาได้นิ้วหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเราจะไปลองเจาะนะครับ โดยใช้ ชุดดอกสว่านที่เป็นดอกสว่านนี้เป็นชุดที่ผมซื้อแยกมาต่างหากนะครับ อันนี้จะใช้ลองเจาะดู เจาะไปเจาะยากนะครับ แต่ถ้าเจาะพลาสติก เจาะไม้อัดไม้พาเลตอันนี้ได้อยู่นะครับผม แต่เจาะไม้หน้าสามนี้ไม่เข้านะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวสว่านการใช้งานสว่าน molita ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็แนบลิงก์ตัววัดค่าแบตเตอรี่ด้วยนะครับผม เพื่อนๆคนไหนถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม